สวัสดีครับ ก็วันนี้เรา มาทำคลิปนะฟาร์มนะครับ ฟาร์มลงทุนประมาณ 10,000M ครับผม 10,000M ลงทุน 10,000M ทำฟาร์ม10 ชั่วโมงครับ ใช้เวลาฟาร์ม 10 ชั่วโมง ต่อ 1 วันนะครับ ทำยังไงให้ได้วันละ 250M นี่จากคาบาว PC นะ 10 ชั่วโมง 250M สำหรับคนงบน้อยนะครับ อันนี้ต้องพูดก่อนว่าสำหรับคนงบน้อย ใครอาจจะมีทางที่ดีกว่าก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าอันนี้ทางที่ผมคิดออกก็ประมาณนี้คือ หนึ่งเลยครับ เราทำ IDFG ครับ ขึ้นมา 5 ID นะครับ ทำ IDFG ขึ้นมา 5 ID แล้วก็ซื้อของใส่ตัว FG ครับเนี่ย ID ผมเห็นปะคือ ID กากาเลยครับ ID แบบไม่มีแบบ เบื้องหลังอะ ID แบบไม่มีหลังบ้านนะไม่ใช่แบบ คือผมเป็นพวกแบบเรียวๆนะ ผมไม่เอาแบบ ID โหดๆแล้วมาใส่สวมใส่กับกากากแล้วก็เอามาลงดันอะแล้วแบบบอกว่าใช้ของแค่นี้มันสามารถลงอันนี้ได้มันไม่ใช่ครับผม อันนี้คือผมเอา ID กากๆเลยแล้วมาลงให้คนดูดูนะ เพราะว่าผมเห็นหลายๆช่องที่เขาทำคือแบบเขาชอบเอา ID โหดๆมา แล้วก็เอามาใส่ของกลางแล้วเขาก็เอาไปลงดันแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอาของแค่เนี้ยมาลงดันนะมันลงไหวนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ คือเราจะทำให้คนสายฟาร์มสายฟรีดูมันก็ต้องเอา ID กากๆมาทำถูกไหมเราจะไปเอา ID หลังบ้านหลักหมื่นหลักแสนมาทำให้เขาดูมันก็ไม่ใช่หรอกถูกปะล่ะ อ่ะอันนี้พูดถึงเรื่อง ID นะครับ ส่วน สวมใส่ก็ประมาณในคลิปครับ ประมาณในคลิปเลยก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตามในคลิป อันนี้คือผมมาอัดเสียงย้อนหลังว่าตอนอัดคลิปอะผมเสือกไปปิดเสียงเว้ยมันเลยเขาเรียกว่าอะไร มันเลยไม่มีเสียงอะผมเลยต้องมาอัดเสียงย้อนหลัง ก็ สวมใส่ประมาณนี้เลยเป็นโอบดาโกครับไอ้คิตตันดาโกครับ ถามว่าทำไมเราใส่คิตตันดาโก เพราะว่าเราจะเอาแอตตา weapon นะครับ เอาแอตตา weapon มันได้ magic และ accuracy ที่เยอะครับ เอาเลยใส่คิตตันดาโกข้างหนึ่งครับผม ก็ของก็ตามในคลิปเลยครับ ในคลิปเนี่ยของทั้งหมดเนี่ย มูลค่า 5,000M นะครับ ในตัวเนี่ยของมูลค่า 5,000M ถ้าตีเป็นเงินก็ 2,000 บาท ส่วน ID ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ผมตีให้เลยนะ ID ละ 1,000M อ่ะ ก็ตกเท่าไหร่ ID ละ 4,000 บาท 400 บาทถูกไหมหรือคุณจะไปจ้างเขาก็ได้ คุณจะไปจ้างเขาปั้น ID ก็ได้ ปั้น ID FG มาเวล190หรือ189ก็ได้ ID ละ 400 บาทอ่ะ มันมีคนรับจ้างทำอยู่นะ ก็เท่ากับว่าถ้าเราทำ5 ID เราจะใช้งบอยู่ที่ประมาณ 4 5 20ก็ 2,000 บาทครับ5 ID ก็ 2,000 บาท อ่ะระหว่างที่คุณฟังผมคุณก็ดูสวมใส่ไปด้วยนะ ทั้งหมดเราจะใช้งบในการทำคือ ทั้งหมดเราจะใช้งบในการทำคือ4เท่าไหร่วะ 10,000 M ตีเป็นเงินณปัจจุบันคือ 4,000 บาท เนี่ยเราลงทุนทั้งหมดตอนเนี้ย 10,000 M ผมไม่ตีเป็นเงินบาทดีกว่าเพราะว่าเรท M มันผันผวนผมตีแค่ว่า 10,000 M เนี่ยงบที่เราทำทั้งหมดเนี่ยคือ 10,000 M อ่ะแล้ว 10,000 M เนี่ย สามารถ อย่างตัวละครตัวเนี้ยสามารถลงดันงูเนี่ยได้ รอบละ4นาทีนะครับ1รอบ4นาที4นาทีเนี่ยได้อยู่ประมาณ ผมตี4นาทีเนี่ย ที่เราจะลงคืองู hard กับงู normal นะ1 ID เนี่ยเราจะลงได้ประมาณ 50M ครับ ได้ประมาณ 50M ถ้าเราทำ5 ID เราทำ5 ID ก็จะได้ประมาณ 250M ครับใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงต่อวันนะ10ชั่วโมง10ชั่วโมงต่อวันเราจะได้เงิน 250M อ่ะแล้วคุณมาดูนะ เราฟาร์ม10เราฟาร์มได้วันละ 250M เนี่ย เราฟาร์มแค่40วันเนี่ยเราคืนทุน 10,000M แล้วนะไม่ถึง2เดือนนะเราฟาร์มแค่เดือนกว่าเนี่ยเราคืนทุน 10,000M แล้วนะครับถูกปะผมพูดถูกนะ ใช้เวลาเดือนกว่าคืนทุน 10,000M ครับ แล้วที่เหลือคุณก็กำไรและ ที่เหลือคุณเอาเงินออกจากเกมได้ทุกวันเลย วันละ100 บาท100 บาทคุณเอาออกจากเกมได้ทุกวันแน่ๆอันนี้สำหรับแบบคนงบน้อยนะ หรือสมมติถ้าคุณฟาร์มแล้วคุณคืนทุนอะคุณอาจจะเอาส่วนนั้นอะไปต่อยอด ซื้อ item ใส่ตัวละครซื้อขัดเสกซื้อ ขนทองใส่ให้ตัวละครมันแรงขึ้นจากฟาร์มรอบละ4นาที อาจจะเหลือรอบละ3นาที2นาทีครึ่งก็ได้จากคุณฟาร์มวันหนึ่ง5ชั่วโมง อาจจะเหลือแค่วันหนึ่ง8จากคุณฟาร์มวันหนึ่ง10ชั่วโมง อาจจะเหลือแค่วันหนึ่ง8ชั่วโมงก็ได้หรือคุณอาจจะเพิ่มเป็น6 ID จากฟาร์มได้วันหนึ่ง 250M คุณก็ไปเพิ่ม6 ID คุณก็ จะฟาร์มจาก 250M เป็นวันละ 300M ก็ได้เหมือนกันครับผม อันนี้มันคือวิธีการฟาร์มนะ คุณก็ดูตามคลิปไปเลยก็ประมาณนี้ครับ ผมเลือก effector ที่มันลด cooldown เพราะว่าผมต้องการเปิด buff แรงตั้งแต่ตรงกบนะเพื่อที่จะได้ไปเปิดบอสท้ายได้อีกรอบหนึ่งครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ คุณฟังดีๆเลยนะ คุณลงทุน10,000 M ครับใช้ วิธีเนี้ยลงทุน10,000 M ใช้เวลา40วันคืนทุนครับ 100% ครับ40วันคืนทุน 100% อันนี้คือวิธีฟาร์ม ผมปล่อยให้มันเล่นคลิปไปผมพูดตรงๆเลยแม่ง ผมลืมเปิดเสียงไงเวลา ทำคลิปมันก็เลยไม่ได้อัดเสียงไว้อะ คลิปผมมันก็มาแบบเรียวๆนะ production ผมมันไม่ได้ใหญ่โตผมก็แค่อยากจะแบ่งปัน สำหรับคนที่แบบฟาร์มได้น้อยหรือคนที่แบบท้อแท้อะไรเงี้ยก็อยากจะแบ่งปันครับ อย่างคุณเล่นตัวหลักอะอาชีพอะไรไม่รู้อะคุณอาจจะเล่นแบบ วอก็ได้แต่ถามว่าวอมันฟาร์มอะไรได้ไหมอะก็ไม่ได้ถูกไหมหรือชิวมันฟาร์มอะไรได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมคุณอาจจะใจรักวอรักชิวเงี้ยแต่คุณก็อยากจะฟาร์มไปด้วย คุณก็ลองทำวิธีที่ผมทำดูครับ ปั้นมา5 ID แล้วทำแบบเนี้ย แล้วคุณซื้อของใส่แล้วคุณสังเกตนะของที่ผมใส่อ่ะ <coughs> มันพร้อมโยกย้ายอะครับคือมันสามารถโยกไปได้ ID อื่นได้เสมอครับ คุณก็แค่ หาคลังกิวเวล5มาแล้วคุณก็เอาเข้ากิวเดียวกันทั้งหมดครับแล้วก็เอาของฝากไว้ในคลังกิวแค่นั้นแหละ เนี่ย คุณก็ทำได้เลยเพราะผมพูดตรงๆนะ เรา ลงงบแค่10,000 M เนี่ยเราฟาร์มได้ขนาดนี้ถือว่าเยอะมากนะ บางคนเขาลงเงินเป็นแสนเขาฟาร์มได้วัน300-400 M เองนะผมจะบอกให้ ก็ดูไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะ